สินเชื่อ LH Bank ให้โอกาสให้ใจให้คุณ
ปกติไฮไลท์ NBA ผมจะให้ดูกัน7คู่นะครับอาทิตย์นี้ขอตัดไว้สักคู่หนึ่งแล้วกันนะคือคู่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาให้ดู6คู่ครับเพราะกลัวเวลาไม่พอไปดูกันคู่แรกตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ LA Clippers ครับเปิดบ้าน Staples Center พบกับ Timberwolves ในช่วงต้นเกมครับ JJ Redick กดระยะ3คะแนนให้ Clipper นำไปก่อน คู่นี้ตามชื่อชัดและ Clipper ดูดีกว่าเยอะครับ เควินการ์เน็ตไม่ได้เล่นให้กับทาง Timberwolves ด้วยนะครับเพราะว่าทีมนั้นต้องการถนอมร่างกายเขากลายเป็นเอเดนเพนที่ได้ลงมานะครับเพนก็จ่ายบอลให้กับนิโคลาเปโควิชนะครับทำแต้ม ตัวเด่นอีกคนหนึ่งของทาง Timberwolves เนี่ยครับเจ้าหนุ่มหล่อครับริกกี้รูบิโอการ์ดชาวสเปนนะครับ รูบิโอนั้นเจ็บบ่อยนะครับน่าเสียดายมาถึง quarter ที่2ครับปอกกี้เจงนะครับซ้ำลงห่วงไป Timberwolves นั้นมีพลิกหน่อยๆครับขึ้นนำ6แต้ม
By Rubio.
ออสตินริเวอร์ครับลูกชายของโค้ชครับลูกนี้โยน alley-oop ให้กับเดองเดจอร์ดัน slam อย่างงามเลยคลิปเปอร์พลิกสถานการณ์
14 more games for the
ริเวอร์นั้นโต้ข้อครหาว่าเป็นเด็กเส้นนะครับพ่อพาเข้ามาในทีมแกก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับลูกนี้ three point play ครับฟาวลง LA นำตอนพักครึ่งครับ 48-39 มาถึงครึ่งหลังครับทีนี้มาดูเอเดรียนเพนบ้างครับ เพนนั้นเป็นตัว no name มาก่อนเลยนะครับเพิ่งจะขึ้นมาจากดีลีกวันนี้ทำไปถึง16คะแนน15 rebound ครับ
To rest the 20-year vet.
แล้วทีนี้มาดูจอร์แดนครับจ่ายบอลให้กับเรดดิกทำคะแนน เรดดิกนั้นทำไปถึง26แต้มนะครับแล้วทีนี้มาเป็นพอลจ่ายจอร์แดน dunk บ้างครับ จอร์แดน20แต้ม17 rebound
Bringing it down with authority here tonight.
ตั้งแต่เบรกกิฟฟินเจ็บไปนี่จอร์แดนเล่นดีเหลือเกิน เป็นตัวชู้ตเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเพราะส่วนใหญ่มาจากการ dunk มาดูลูกตึกกล่องกันเลยนะครับหมัดบานนะครับ3คะแนน นี่จบกันตั้งแต่ในช่วงของ quarter ที่3ก็ว่าได้นะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วคลิปเปอร์ชนะครับ 89-76 เป็นการชนะทิมเบอร์วูฟ12 เกมติดเลยนะครับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2012 LA ยังไม่มีเบรกกริฟฟินนะครับยังไม่มีจามาลครอฟอร์ดและคริสพอลเองก็ปวดเข่าซ้ายด้วยนะครับลงสนามได้เพียงแค่29 นาทีเขาได้ไป15 assist แต่ว่าก็มีเพียงแค่2คะแนนคู่ต่อมาครับเราไปกันที่บาร์คลีย์เซ็นเตอร์เลยนะครับที่บรุกลินครับ
For him early in the season, but now
เน็ตเจ้าบ้านนี่แพ้มา3เกมติดแล้วครับวันนี้เจองานหนักครับกับนิวออร์ลีนส์เพลิแกน ต้นเกมนี้พาสซิอัสยังนะครับทำ7คะแนนแรกให้กับเจ้าบ้านครับ แล้วก็โจจอห์นสันแหละครับมือปืนเสือเฒ่าครับกดระยะ3ลงไป โอ้โหเนสนี่ออกตัวจี้จ้าเลยครับ นำไปถึง13คะแนน มาดูฟอร์มเอริกกอร์ดอนบ้างครับการ์ดตัวเก่งครับลอยตัว floater นะครับปล่อยบอลด้วยซ้ายลงห่วง
And that will do it for the first 12 minutes of play.
มาถึงใน quarter ที่ 2 ครับ ทีนี้มาดูผู้เล่นชาวฝรั่งเศสกันบ้างครับอเล็กซิส อยินค่าครับ
That's when you know you're feeling good.
ทำให้เพลิแกนตีเสมอ 38 เท่า แล้วเนฮอลลินเริ่มเต้นแล้วครับอยินค่านั้นได้ไป 17 คะแนนให้กับเพลิแกน บุ๊กโลเปสนะครับ rebound เกมบุกแล้วก็ hook ลงห่วง โลเปสนั้นสกอร์ 15 กับ 9 rebound ครับ
So inside of 3 to play.
นอริสโคครับย้ายจากไมอามี่ฮีทนะครับรับบอลมาจากแอนโทนีเดวิสกด 3 แต้มลงไป นิวออร์ลีนส์นำตอนพักครึ่งเลยนะครับ 55-46 มาถึง quarter ที่ 3 ครับตัวดังนะครับของเพลิแกนเนี่ยครับแอนโทนีเดวิสเจ้าคิ้วนะครับเพราะคิ้วกันเป็นเอกลักษณ์จริงๆแล้วก็โคครับ เป็นจังหวะโต้กลับนะครับประสานงานกับเดวิสครับ เป็น alley-oop อย่างงามเลยโอ้โหเพลิแกนนำเละเลยครับ 70-50 เมื่อวานเนี่ยเดวิสเพิ่งจะได้ไป 43 แต้มนะครับวันนี้เขาได้มาบอกครับแค่ 15 เท่านั้น นิวออร์ลีนชนะครับ 111-91 ครับตอนนี้ปีนขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ของการเข้ารอบเพลย์ออฟแล้วด้วย เน็ตนี่แพ้ไม่พอครับตัวเจ็บเพียบเลยครับอารันแอนเดอร์สันมาร์เคลบราวน์เซอร์เกย์คาราเซฟที่เจ็บในวันนี้ครับตอนนี้เนี่ยบรุกลินเน็ตหลุดจากพื้นที่เพลย์ออฟฝั่งตะวันออกไปแล้ว 3 เกมนะครับอยู่อันดับที่ 11 โอกาสเข้ารอบริบหรี่เลยครับมาถึงคู่ต่อมาครับไปยังที่ Triple A ครับบ้านของไมอามี่อเมริกันแอร์ไลน์อารีนาพวกเขาเจอกับบรุกลินเน็ตอีกแล้วครับเน็ตออกทีวีสัปดาห์นี้บ่อยครับ โดลวิลเลียมจ่ายกับบุ๊กโลเปส dunk ลง โลเปสนั้นสกอร์ 15 กับ 13 rebound เฮนรี่วอลเกอร์ครับให้กับโลแดงครับ dunk ลงห่วง ฮีทพลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็ว เฮนรี่วอลเกอร์เพิ่งจะได้สัญญาระยะยาวไปครับนี่เป็นจังหวะสวนกลับมาครับ แล้วก็โอดินฮาสเลมครับได้ three point play ครับฟาวลง มามี่นั้นนำเมื่อจบ quarter แรกสบายเลยครับ 34-23 มาถึงใน quarter ที่ 2 ครับคราวนี้เป็นฮัสเลมที่จ่ายให้กับ ดูเวนเวดนะครับโหจ่ายแบบไกลมากเลยอ่ะ เป็นจังหวะ fast break ครับเวดนั้นสกอร์ไป 28 แล้วก็ได้ 9 assist ด้วย วันนี้คริสแอนเดอร์สันนะครับซึ่งเคยไว้ผมทรงหัวไก่เนี่ยนะครับกลายเป็นคนที่มีรอยสักมากที่สุดในลีกเลยครับฟอร์มดีที่สุดในอาชีพเลย 18 แต้มแล้วก็ 14 rebound ฮีทนั้นเสีย turnover ครับก็เลยทำให้ทาเบสยังครับรับบอลมาจากวิลเลียม dunk ลงไป ยังไล่อยู่นะครับ 12 คะแนนมาถึงครึ่งหลัง กลาง quarter ที่ 3 โดรอนวิลเลียมเคยดังมากนะครับแต่ว่าช่วงหลังแกเจ็บบ่อยกดระยะ 3 ลง เริ่มมีหวังแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้มาดูเจ้าบ้านบ้างครับมีการ์ดตัวเก่งครับโกรันดรากิช เจ้าดราก้อนนะครับจากสโลวีเนียดรากิชวันนี้ 17 คะแนน ไมอามี่นั้นนำขาดเลยนะครับจบ3 quarter นี่ 82-67 มาถึง quarter สุดท้ายเจอริดแจ็คครับทำคนเดียว8คะแนนรวดเลยบรุกลินพยายามที่จะฟื้นขึ้นมาครับ แต่ว่ามารูชามเมอร์ครับต่อฝาโลง ลูกนี้กด3ลงครับ ทำให้เนสนั้นแพ้ไป5เกมรวดครับคือไมอามี่ชนะครับ 104-98 ปีนี้ไมอามี่ชอบเจอทีมจากนิวยอร์กนะครับเจอ7เกมนะครับชนะบรุกลินเนตทั้ง4เกมเจอนิวยอร์กนิก3เกมก็ชนะหมดนะครับตอนนี้ไมอามี่ฮีทก็ยังพอจะมีโอกาสในการลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟอยู่ได้ครับมาถึงคู่ต่อมาเลยครับทีนี้ไปที่ Energy Solution Arena ที่ Salt Lake City บ้านยูทาห์แจ๊สครับพบกับ Houston Rockets กอร์ดอนเฮเวิร์ดนะครับกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งเกมที่แล้วนั้นปวดหลังไม่ได้เล่นครับ dunk ลงห่วง นานๆที่จะเห็นผู้เล่นผิวขาวที่เล่นได้หนักหน่วงแล้วก็สะใจอย่างกอร์ดอนเฮเวิร์ดนี่แหละ เจมส์ฮาร์เดนล่ะครับ ทำให้ร็อกเก็ตไล่ขึ้นมาห่างๆ10คะแนน
Lead by the Jazz. We have 3:08.
มาถึง quarter ที่2ครับ คราวนี้เป็นเฮเวิร์ดที่ลุยเข้าไปแล้วก็ส่งให้กับรูดี้โกแบร์โอ้โห dunk ลูกนี้อร่อยเหลือเกินครับ นี่ก็เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับสูง7 ฟุต 1เขาทำ19คะแนน22 rebound แล้วก็4บล็อกเลย เฮเวิร์ดอีกแล้วครับวันนี้เล่นเด่นมาก ชู้ตลงไป10จาก17ลูกนะครับ ระยะ3แต้มเขายิงลงไป4ครั้ง มาถึงครึ่งหลังครับ เจ้าดีโม่ครับโดนาทัสโมเตจูนัส ทำให้ร็อกเก็ตไล่ตามเข้ามาเหลือ8คะแนน
And went back to the right. Gobert fell for it.
แต่ว่าเฮเวิร์ดนี่แสบจริงนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับเอาแกไม่ลงจริงอะ
Hayward will fire it up.
วันนี้เนี่ยเฮเวิร์ดได้ไป29แต้ม7 assist 4 rebound นะครับ โอ้วันนี้ร็อกเก็ตนั้นพลิกล็อกจริงครับโดนโจอิงเกิลยิงเข้าไปอีกครับ3แต้ม ไปไกลเลยครับ 77-55
Timeout taken, but right now.
มาถึง quarter สุดท้ายครับคอรีบรูเวอร์ตัวสำรองฮิวสตันนะครับ พยายามที่จะทำให้ทีมมีโอกาสบรูเวอร์นั้นสกอร์ไป25ด้วยกัน
Deficit by Houston.
แต่ว่าดูวันนี้เป็นการโชว์เฮเวิร์ดอีกแล้วครับ ลุยเข้าไปกลับตัวชูตง่ายๆเลย ยูทาห์แจ๊สพลิกล็อกนะครับชนะ 109-91 นะครับ ทำให้พวกเขาชนะไป9จาก11เกมเลยขึ้นมาแรงเมื่อสายครับปีนี้แจ๊สไม่ได้เข้ารอบเพลย์ออฟแล้วล่ะครับ วันนี้อีกอย่างหนึ่งคือฮิวสตันนั้น rebound สู้ไม่ได้เลยครับครึ่งแรกก็ rebound แพ้ไป 22-34 แล้วด้วยและปล่อยให้ยูทาห์แจ๊สนั้นซ้ำดาบ2ลงไปถึง21คะแนนร็อกเก็ตนี่ตามแบบตั้งแต่ต้นจนจบเกมเลยนะครับเป็นเกมที่ขาดลอยเหลือเชื่อคู่ต่อมาครับไปที่ US Airways Center บ้างครับ Phoenix Suns เปิดบ้านพบ Atlanta Hawks Hawks นั้นเป็นทีมจ่าฝูงตะวันออกนะครับต้นเกมพอมีแซบนะครับกด3ลงไป เอริกเบรโซครับ layup ลง เกมนั้นสูสีในช่วงแรกนะครับเบรโซนั้นสกอร์ไป 21 มาถึงใน quarter ที่ 2 ครับเดนิสชรูเดอร์ครับใช้อัลฮอฟฟอร์ด layup
That's what we're talking about.
เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับชรูเดอร์นั้นเป็นชาวเยอรมันนะครับ ได้เห็นกันบ่อยมากเลยครับ รู้สึกว่าทาง SNTV เนี่ยเขาชอบชรูเดอร์มาก ทั้งที่การ์ดตัวจริงของแอตแลนตานี่คือเจฟทีกนะครับกลับไม่ค่อยมีไฮไลท์
Rock them to sleep. You cannot nap for a second against
แล้วทีนี้มาดูฝาแฝดนะครับ คนนี้มาคัสมอริสนะครับ ยิง 3 คะแนน สกอร์เสมอกันนะครับ
Ball, and he has a 15.
ครึ่งหลังคราวนี้เป็นมาคีฟมอริส หน้าเหมือนกันเด้เลยครับ ต่างกันเพียงแค่เบอร์เสื้อแค่นั้นเองอะ มาคีฟนั้นได้ 22 นะครับ มาคัสนั้นได้ 18 ครับในเกมวันนี้ อาชีกูดวินแล้วครับ เล่น alley-oop กับแบรนดอนไรท์ครับ dunk ลงไปซันนำ 71-60 โอ้พลิกเหมือนกันนะครับ มาถึง quarter ที่ 4 เดนิสชรูเดอร์ครับ ได้บอล fast break ดึงจังหวะเช็คตั้นลงห่วง
He's a blur.
ชรูเดอร์นั้นได้ 11 แต้ม 6 assist แล้วก็ 2 steal แล้วก็เป็นจังหวะโต้อีกแล้วครับ แล้วก็เป็นเขาอีกแล้วครับ หนุ่มจากเยอรมัน dunk ลงไป
Look out, Archie Goodwin bumps into Schroeder.
ฮอกนี่เป็นรอง 11 แต้ม แล้วก็ไล่บี้ขึ้นมาจนกระทั่งนำไปเลยครับ 91-85 แล้วหลังจากนั้นก็เป็นมิลแซปแล้วครับ ที่ตอกฝาโลงเลยแอตแลนตามายิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูกในช่วง 6 นาทีครึ่งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไล่ถล่มฟินิกซ์ซันใน quarter สุดท้ายนี่ 31-14 ชนะไปได้ครับแซงชนะ 96-87 นะครับ มาถึงคู่ปิดท้ายกันเลยครับ ไปกันที่บริษัทเซ็นเตอร์วอชิงตันที่วอชิงตันดีซีนะครับวิซาร์ดครับ พบกับคิง วิซาร์ดนั้นฟอร์มแย่ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เริ่มที่จะฟื้นขึ้นมา วันนี้ก็ถือว่าเป็นต่อสุดกูเลยครับ แต่ต้นเกมโดนเดมาคัสคาซินนะครับทำให้คิงนำไปก่อน 12-9 ตัวเด่นเจ้าบ้านนี่คือจอห์นวอลครับ
Because he had to elevate that shot a little bit more and
วันนี้คิงนั้นไม่มีรูดี้เกย์ด้วยนะครับ ซึ่งเจ็บเข่า ก่อนแข่งเนี่ยโอ้โห ใครๆก็มองว่าชิงตันชนะแน่ครับ ลาซุนบัตเลอร์ครับ กดระยะ 3 วิสายังไล่อยู่นะครับ 2 คะแนน ตอนนี้วิสาเองก็ไม่มีเนเน่นะครับ เซนเตอร์ชาวบราซิล เดริกวิลเลียมครับกำลังจะหมดสัญญาจากทีมอยู่แล้วครับ ยิง 3 ลงไป คิงสู้ได้ดีเลยครับในครึ่งแรก แล้วแมคคอลลอมครับประสานงานให้กับคาซินเป็นยักษ์ที่มี basic การเล่นเกมบุกดีมากเลย ได้ฟาวลงด้วยครับ คิงขยับห่าง 52-34 นะครับ แล้วก็แมคคอลลัมคนเดิมนะครับ เคาะเคาะเคาะดึงจังหวะ แล้วก็เป็น dunk เลยครับคาซิน แมคคอลลัมเขาได้เล่นเพราะว่าเดเลนคอลเลสันบาดเจ็บ กล้ามเนื้อท้องต้องผ่าตัดพักทั้งฤดูกาลไป
Happen, but
มาถึงครึ่งหลังครับ
defense, guys.
วันนี้วิสาดเหมือนสลึมสลือในช่วงของครึ่งแรกครึ่งหลังเริ่มตื่นแล้วครับ พอเพียรยิง3ลงห่วง
We're down by 18.
แล้วทีนี้ก็เป็นจอห์นวอลเลยครับดื้อๆเป็นการ run 19-2 ครับวิซาร์ดไล่บทเข้ามาแล้วครับ 77-79 มาถึง quarter ที่ 4 ครับ
Into the corner, Sessions will try.
วอลนั้นจ่ายเรมอนเซชั่นนะครับกาสำรองยิงลงไปครับวิซาร์ดแซงหน้านี่เป็นการนำหนแรกเลยครับ แล้วก็เป็นจอห์นวอลบ้างครับยิง 3 หายห่วงเลยครับ31แต้ม12 assist นะครับจากผลงานคนเดียวของจอห์นวอล วอชิงตันวิซาร์ดพลิกกลับมาชนะ 113-97 นะครับทางนั้นที่เป็นรอง 21 แต้มใน quarter ที่3เนี่ยกลับมาชนะขาดลอยครับพวกเขาชนะ 5 ใน 7 เกมหลังสุดแล้วส่วนคิงเนี่ยเหมือนหมดสภาพแล้วครับแข่งนอกบ้าน 8 เกมรวดแล้วก็ผลงานชนะ 2 แพ้ถึง 6 เกมในการเยือนชุดนี้มาดูสถานการณ์ของ NBA กันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา แอตแลนตานั้นเข้ารอบเรียบร้อยแล้วครับต่อให้แพ้ทั้งหมดก็ยังเข้ารอบพวกเขาชนะ 8 ใน 10 เกมหลังสุดนะครับแล้วทีมที่อยู่ในระดับของ 8 ทีมแรกเนี่ยทีมที่ฟอร์มดีๆก็มีอย่างอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยแหละครับที่ชนะ 8 ใน 10 เกมส่วนทีมที่ฟอร์มแย่คือแรปเตอร์นะครับชนะ 2 ใน 10 เกมหลังสุด ส่วนทีมที่กำลังลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟนะครับก็มีมามี่ฮีทครับที่ตอนนี้ไล่เบียดกับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตอยู่ครึ่งเกมบอสตันเซลติกก็เช่นเดียวกันนะครับปีนี้เซลติกนั้นสร้างเซอร์ไพรส์มากครับโค้ชสตีเวนนั้นฟอร์มดีเหลือเกินบรุกลินเน็ตทำท่าจะหลุดไปแล้วละครับแล้วก็ดีทรอยต์ก็หลุดที่เหลือก็หน้าเดิมๆนะครับนิวยอร์กนิกส์เพิ่งจะชนะเพียงแค่13 เกมแค่นั้นส่วนดีทรอยต์นั้นแพ้มา10 เกมติดแล้วครับมาดูตะวันตกกันบ้าง ตะวันตกตอนนี้ Golden State นะครับก็ชนะไป8จาก10 เกมหลังสุดเช่นเดียวกับ Portland Trail Blazers ครับ แล้วก็ทีมที่กำลังเป๋ๆใน top เนี่ยก็จะเป็นต้องบอกว่ามีอย่างเช่น Clippers Dallas Mavericks แล้วก็ Memphis Grizzlies นะครับที่10 เกมชนะกันไปเพียงแค่5 เกม มาดูครึ่งล่างกันบ้างครับ ครึ่งล่างเนี่ยตอนนี้ New Orleans กำลังบี้กับ OKC นะครับห่างกว่ากันอยู่เพียงแค่1เกมแค่นั้น ส่วนทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในกลุ่มล่างๆนี่ก็เป็นยูทาห์แจ๊สอย่างที่เราดูไฮไลท์กันไปเนี่ยแหละครับส่วนทีมที่ฟอร์มแย่ก็จะเป็นอย่างเช่น Sacramento King อย่าง Minnesota ครับแพ้ไป8จาก10 เกม นั่นก็คือช่วงของ NBA ประจำสัปดาห์นี้นะครับพักเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูไฮไลท์การแข่งจักรยาน World Tour กัน